สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ กับคอลัมน์ Deck Indie กับพี่โอปอนะวันนี้ก็จะมาพบกับ deck เมกาโคโลนีนะครับเมกาโคโลนีก็เป็น deck ที่มี promo ข้ามเวลาเนะเป็นการ์ดข้ามเวลาใหม่มา 2 ใบนะกับอสูรดาบไร้พ่ายไซโคมาทูธกับบรอนี่เจิร์กนะครับก็ทั้ง 2 ใบนี้นะคอนเซปต์ก็คือการทิ้งกองฝ่ายตรงข้ามนะทิ้งกองฝ่ายตรงข้ามเพื่อให้ได้ผลต่างๆเนะก็สามารถเอามาประยุกต์ให้เป็น deck ที่ทิ้งกองนะ deck ที่ทิ้งกองแล้วเล่นได้นะครับก็เน้นจะเล่นโม่กองเลยก็ได้เนอะแต่ก็สามารถจบเกมด้วยการตีได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูใบแรกก่อนดีกว่ากับ อสูรดาบไร้พ่ายไซโคมาทูธนะความสามารถคืออยู่ในช่องไหนก็ได้นะช่อง van หรือช่อง rear ก็ได้นะครับเมื่อตี van เนี่ยจ่าย1 counter blast กับจ่าย1 soul blast นะครับ unit นี้จะได้บวก power 10,000 แล้วคู่แข่งจะต้องทิ้งการ์ดจากกองตัวเอง1ใบลง drop zone นะถ้าเป็นเกรด1หรือสูงกว่าก็คือในกรณีที่ไม่ใช่ trigger นั่นเองนะในกรณีที่ไม่ใช่ trigger การนี้จะได้บวก critical จนจบ turn นะครับอยู่ในช่อง rear guard ก็สามารถจะใช้ได้ด้วยเช่นกันนะก็จ่ายทั้ง1 counter blast ก็จ่าย1 soul blast เลยนะได้ทิ้งกองแล้วก็ได้บวก power ด้วยก็เป็นถึง 22,000 นะครับและ skill ล่างนะเมื่อถูก ride ทับนะก็คืออยู่ในช่อง van ใบนี้ลงช่อง van ก่อนดีกว่ามากๆเลยนะให้คู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดจากมือตัวเอง1ใบนะครับและ vanguard ของเรานะจะได้บวก power 5,000 ตามจำนวนเกรดของการ์ดที่ถูกทิ้งไปทุกๆ1เกรดเนะก็ทุกๆก็ถ้าเป็นเกรด1ก็ 5,000 เกรด3ก็ 15,000 เนะ แล้วถ้าเกิดเป็นไม่มีเกรดนะไม่มีเกรดหรือว่าเกรด0ก็ไม่ได้บวกอะไรนะครับแต่ก็เท่ากับว่าฝ่ายตรงข้ามต้องเสียการ์ดกับการ ride ทับใบนี้ด้วยเนะ ใบหนึ่งนะครับกับบอนนี่เจิร์กนะครับเมื่อลงสนามจ่ายตัวเดียวนะครับจ่าย soul เดียวจะได้บวก power 6,000 นะ ตะกี้นี้ได้บวกหมื่นใช่ไหมมีบวกขีดด้วยแต่นี้คือบวก power แค่ 6,000 นะครับแล้ว ให้คู่แข่งส่งทิ้งการ์ดนะครับถ้าเกิดเป็นเกรด1หรือสูงกว่าจะได้ soul คืนนะ ก็ จ่าย soul ไปแต่ได้ soul คืนด้วยนะครับแล้วก็ skill ล่างนะครับเมื่อ boost นะแล้ว การโจมตีนั้นเป็นการโจมตี vanguard เกรด3นะ ไม่ใช่ boost เกรด3นะเมื่อ boost ให้ unit ในการโจมตี vanguard เกรด3หรือสูงกว่าเนะก็คือโจมตีใส่เกรด3ฝ่ายตรงข้ามก็เอาไป boost อะไรก็ได้นะครับเราสามารถทิ้งการ์ด1ใบในมือนะแล้วก็คู่แข่งก็ทิ้งการ์ด1ใบด้วยเช่นกันนะก็ในกรณีที่ ถามการ์ดในมือฝ่ายตรงข้ามนะลงมาบุกหมดจนหมดในนี้เราสามารถใช้ท่านี้ได้เพื่อนับการ์ดในมือฝ่ายตรงข้ามแล้วก็จบเกมได้เลยเช่นกันนะ นี่ก็เป็นการ์ด2ใบใหม่ที่มาเป็น promo ข้ามเวลานะครับอีกใบหนึ่งครับเป็นการ์ด promo สุดเก่งใบหนึ่งนะครับกับ Stealth Millipede นะครับก็เป็น เป็น นะ millipede คือ ร้อยขาใช่ไหม millipede เนี่ย ถ้า unit นี้ rest อยู่นะ rear guard ทั้งหมดในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ไม่สามารถ ของคู่แข่งนะไม่สามารถ stand ได้นะครับ แล้ว skill ล่างนะครับ เมื่อ unit นี้ตีหรือ boost hit นะให้เข้า soul แล้วก็ได้หงาย damage 1นะเป็นความสามารถบังคับทำนะครับ ก็ เรียกว่า จะเอาไป rest ก็ต้องเอาไปตีหรือเอาไป boost นะแต่ power เขา 7,000 เองนะเขาถ้าเกิดเอาไปตีเดี่ยวๆไม่มีอะไรเนี่ยยังไงก็ไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะให้เข้านะก็ได้คืน counter blast มาด้วยและได้ charge soul ด้วยก็เรียกว่าก็ค่อนข้างจะโอเคด้วยเช่นกันนะแต่ก็ไม่ได้ stun เกมนะถ้าเกิดอยู่ข้างหลังเนี่ยแล้วก็ boost ตีอะไรเนี้ย ได้ stun เกมฝ่ายตรงข้ามไปแถวหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ ในเกรด3นะครับทีนี้นี่เกรด3อีก3แบบนะที่เราใส่กันนะเกรด3เราจะใส่ทั้งหมด10แบบนะครับ นี่กับ Machining Stack Beetle นะครับสามารถเพิ่มการ์ดจำนวนเอา soul นะเอา soul มาเล่นได้นะก็เอา soul มาลงช่อง rear นะแล้วก็ อันนี้ลงช่อง van จะได้บวก power แต่ถ้าเกิดลงช่อง rear ก็จะได้ เสก soul อย่างเดียวนะได้ทั้ง2ใบเลยนะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับมีเป็น SVR เขา Machining Spark Hercules นะครับจ่าย2 Counter Blast เลือก rear guard ของเรา5ใบนะไม่เกินเลือก rear guard ของคุณ5ใบ stand unit เหล่านั้นนะและ unit เหล่านั้นได้บวก power 5,000 จนจบ turn นะและเลือก unit ของคู่แข่งทั้งหมดนะครับจะทำการ rest นะครับแล้ว unit เหล่านั้นลบ 5,000 จนจบ turn ถัดไปของคู่แข่งนะก็บวก power แล้วก็ rest นะ แล้วก็ลบ power ฝ่ายตรงข้ามนะเป็นการ หยุดเกมฝ่ายตรงข้ามนะครับไปหนึ่ง turn หนึ่งนะก็ถ้าเกิดเอาตัวพลังอะไรมามี boost น้อยๆเนี่ยก็โดน stun ลดพลังไปนะส่วน skill ล่างครับเป็นการเพิ่ม soul นะนำ rear guard ที่เป็นเกรด2หรือต่ำกว่าเข้า soul ครับจะได้บวก 5,000 ตามจำนวน unit ของคู่แข่งที่ rest อยู่จนจบ turn นะถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมี rest อยู่6ใบก็ได้บวกถึง 30,000 เลยนะครับ แล้ว Dead Warden and Lion นะครับก็ใส่ไว้ใบหนึ่งนะครับเป็นใบปิดเกมสุดเซอร์ไพรส์นะเมื่อตีครับจ่าย soul นะ soul เป็นเกรด3ใบหนึ่งและทิ้งการ์ดในมือ2ใบเลยนะมีโอกาสใช้ได้ทีเดียวนะทิ้งการ์ดในมือ2ใบนะครับจนจบการต่อสู้ unit นี้จะบวกหมื่นบวก cri นะครับและคู่แข่งห้าม call พิทักษ์เลยนะครับใช้ได้ทั้งเป็น van และเป็น rear เลยนะครับก็นี่เกรด3ทั้งหมด10ใบของเรานะ นี่เกรด1นะสกิลนี้ออกไปแล้ว8ใบนะครับอันนี้อีกแบบหนึ่งครับกับ Machining Hornet นะครับอันนี้จะอยู่ในช่อง van หรือช่อง rear ก็ได้นะเมื่อตี hit van นะตี van หรือว่า boost hit van นะ ต้องฮิตก่อนดูใบบนสุดของกองเนี่ยหาเกรด3นะขึ้นมือได้นะถ้าเกิดลงในช่อง van นี่เขาเรียกว่าได้ฟรีๆเลยแต่ถ้าเกิดลงในช่อง rear เนี่ยก็ จะต้องเอาใบนี้เข้า soul นะก็ได้เติม soul แลกกับการ์ดเกรด3ที่ขึ้นมือมานะแต่ต้องฮิตก่อนนะ ใบเกรด2นะครับใบนี้นะ กับ Bloody Hercules นะครับ เมื่อลงสนามจะจ่าย soul 1จะได้บวก power 6,000 นะ แล้วก็เมื่อฮิตนะครับ ได้หงาย damage แล้วก็บวก power ให้ unit 1ใบ บวกอีก 6,000 ด้วยนะครับ อยู่ในช่อง van หรือช่อง rear ก็ได้นะก็เป็นตัวหงาย damage คืนสุดแกร่งนะ เอา skill ล่างก็พอนะฮิตได้หงาย damage นะครับ ต่อไปครับกับใบนี้ครับ หาเกรด3อีกเช่นกันนะครับ กับ Machining Mantis นะครับ จ่าย1 counter blast ดู 6 ใบบนสุด หาเกรด3ขึ้นมือได้ใบหนึ่งเนี่ยแล้วบวก power unit นี้อีก 6,000 ด้วยนะครับ ใช้ได้ช่อง van และช่อง rear เลย อันนี้ครับเป็นใบจั่วครับกับ Water Gang นะครับ เมื่อ unit นี้ stand เนอะจ่าย1 counter blast แล้ว unit นี้เข้าสู่ soul จะได้จั่วการ์ด2ใบนะครับ ก็ต้องก็เรียกว่า stand ในช่วง standby phase ก็ได้เนอะถ้าไป rest ก็คือ มันอยู่ดีๆไป rest ไอบีอยู่หลัง van แล้วไป rest ไม่ได้นะเรา boost ไม่ได้นะต้องไปอยู่ข้างหน้าก่อน แล้วไปตีก่อนเนอะแล้ว turn หน้ากลับมา stand เงี้ยเข้ามาเข้า soul แล้วจั่วได้นะก็เรียกว่าช้าไปหน่อย1 turn แต่ก็เรียกว่าขึ้นไปข้างหน้าก็เรียกว่าล่อมือล่อไม้ฝ่ายตรงข้ามให้ตีอยู่เหมือนกันนะไม่งั้นเราจะได้จั่วคืนมานะครับ อีกแบบหนึ่งครับเป็นตัวนี้ตัวสุดป่วนนะครับกับ Burner Ant นะครับความสามารถ rest unit นี้นะครับเลือก rear guard ของคู่แข่งในแถวแนวตั้งกับ unit นี้นะย้ายไปยัง rear คู่แข่งที่ไม่มี unit อยู่นะครับ ก็ในกรณีที่อยู่ อยากจะเอาตัวหลัง van มาตีเนี่ยก็ลงหลัง van แล้วก็ rest แล้วก็เอามาตีได้ หรือว่า หลัง van ฝ่ายตรงข้ามว่างเนี่ยเราก็เอาใบนี้แล้วก็ rest แล้วก็ย้ายเกรด3หรือเกรด2ไปอยู่หลัง van ให้ฝ่ายตรงข้าม boost ไม่ได้เนี่ยแล้วก็การ์ดที่อยู่ข้างหลังนั้นก็จะใช้งานไม่ได้ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นการถ่วงการเล่นของฝ่ายตรงข้ามเนอะ ก็เพียงแค่เรา rest เฉยๆนะที่อยู่ข้างช่องข้างเนี้ย นะฝ่ายตรงข้ามมีเกรด3อย่างนี้แล้วยืนโล่งๆเงี้ยเราก็ rest แล้วก็ย้ายเข้าไป ในแถวที่เขา boost ไม่ได้เงี้ยมันก็เรียกว่าก็ค่อนข้างจะป่วนการเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วน trigger นะ trigger แอดมินเล่นเป็น draw trigger 5ใบนะครับ แล้วก็ critical 7ใบนะก็ตอนนี้ยังมี critical อยู่เท่านี้นะ ยังใส่ได้เท่านี้ แต่ก็ เป็นเอา draw trigger มา 5 ใบดีกว่านะ draw trigger 4 ใบรู้สึกว่ามันน้อยไปนะเอามาใส่เป็น 5 ใบนะครับ เดี๋ยวดู deck ทั้งหมด โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง deck list นะครับของเราเนะก็จะใส่เกรด3อยู่ทั้งหมด 10 ใบนะเกรด2นะเกรด2กับ เกรด1 11 กับเกรด2 12 นะครับ ก็เป็นอัตราส่วนประมาณนี้เนะเดี๋ยวจะลอง test เกมดูแล้วกันนะครับ โอเค อ่ะ ลองสลับจั่วดูนะ มือแรกนะ5ใบนะ1 2 3 4 5 5ใบได้ trigger ไป3ใบ เปลี่ยนมือ 1 2 3 โอเค อ่ะ เป็นอันใช้ได้นะอ่ะสลับกองหน่อยมาเป็นวิธีฮึบฮึบเข้า turn นะ เข้า turn draw นะ อ่ะ ไม่มีชาร์จดินะอ่ะก็ ride นะ ride อันนี้จะเก็บไว้ใช้ก็ได้เพราะว่า power 7,000เนอะอันนี้อ่ะ ride ได้จั่วได้จั่วไปหนึ่งจบ turn นะเป็น เธอฝ่ายตรงข้ามตีมาอ่ะตีมาไม่กันเนอะเราอยากได้ counter blast เข้า turn draw ส่วนมากก็จะลงแค่แถวเดียวเนอะถ้าลงแถวเดียวเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเริ่มหลังใช่ไหมอ่ะเริ่มหลังก็จะมี power 8,000 เราอาจจะลงตัวนี้ก็ได้นะนี่แล้วก็ 8,000 ก็จะตีได้ 8,000 ก็ตีได้ชึบนี่อะไรแล้วก็ 9,000 ก็จะตีได้ ขอแค่ไม่ออกฮิวนะแล้วพอเธอฝ่ายตรงข้ามถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามตีตัวนี้เนะเราก็กันให้ พอเข้า turn นะ เข้า turn แล้วถ้าตี van ก็ปล่อยได้ ก็ปล่อยชึบstand เนะพอเข้า turn stand เนี่ยใช้ความสามารถนี้ได้นะ counter blast หนึ่ง stand and draw ก่อน stand and draw stand draw แล้ว counter blast หนึ่งเข้า soul เนอะจะได้จั่วสองใบชึบชึบออกมาแต่ trigger เต็มหมดเลยลงเกรดสามเนอะอันนี้ counter blast หนึ่งไปแล้วเนอะลงเกรดสามเกรดสามเกรดสามนี้จ่ายหนึ่ง soul blast นะ แล้วก็จ่ายหนึ่ง counter blast ต้องตีก่อนต้องตีก่อน มีอะไรให้เล่นบ้าง <laughs> มีแต่ trigger ให้เล่น เป็นพี่ลงไปตีเลย <laughs> พี่ลง trigger ไปตี อันนี้ได้ protect มาใบหนึ่งละได้ protect มาใบหนึ่ง ถ้าขึ้นเยอะขนาดนี้ อันนี้ถอด soul หนึ่งแฝงข้ามทิ้งกองนะทิ้งกองใบหนึ่ง ถ้าเป็นเกรดสามก็จะได้ขึ้นมือนะเอ้ยก็ได้ก็จะได้ทาเอ้ยถ้าเป็นเกรดหนึ่งขึ้นไปได้ทา soul สมมติว่าไม่ได้แล้วกันสมมติว่าไม่ได้ โม heal trigger เข้าไปเนอะแล้วก็ตีได้ อันนี้จะเก็บไว้อาจจะงี้ก็ได้อ่ะลงหลัง van ก็ได้ เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเกิด hit เราก็จะได้ counter blast หงายคืนเพราะเราใช้ counter blast ไปหมดแล้วนะ นี่ก็ตี counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง soul นี่ โม่ฝ่ายตรงข้ามใบหนึ่ง นะแล้วก็จะทิ้งอีกสองใบชึบ ชึบได้ไม่ออกอะไรแต่ตีฮิตก็ได้ชัดโซได้หงาย นะ อันนี้ไม่มีเกรด3ให้เล่นแล้วอะถ้าเกิดเป็น turn เกรด3เนี่ยเราก็จะ ride เกรด3มาฝ่ายตรงข้ามต้องทิ้งการ์ดในมือเนอะแล้วถ้าเกิดเรา ride ใบเนี้ยเราก็ call มา call ใบเนี้ยในสภาพ rest นี่เรียกว่าดีมากๆเลยนะเท่ากับ stun ฝ่ายตรงข้ามได้ turn หนึ่งเลยนะ อีกใบหนึ่งเราจะ call อะไรก็ได้เนอะ call นี้ไว้ทางหลังนี้ก็ได้เนอะโอเคก็แล้วแต่ลองปรับเปลี่ยนกันดูได้เนอะตามสถานการณ์เนอะก็เน้นการหยุดเกมฝ่ายตรงข้ามเป็นหลักเนอะแล้วก็ค่อยๆตีค่อยๆโม่เนอะให้ฝ่ายตรงข้ามหมดเกองตายไปเองนะเพราะว่าอันนี้มีรูปแบบการเล่นที่ทำลายกองฝ่ายตรงข้ามได้เหมือนกันเนอะถ้าเกิดเด็กไหนที่จั่วเยอะๆค้นหาเยอะๆอะไรเงี้ยเรากันอยู่เนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็แพ้กองตายไปเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้กับแอดมินโอปอนะกับคอลัมน์ เด็คอินดี้กับพี่โอปอก็ลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ